ก็สวัสดีครับ ต่อไปนี้ผมก็จะทำของ web novel และ light novel สลับกันไปนะครับ สำหรับ light novel ก็จะเป็นเล่มที่ 14 นะครับ ส่วน web novel ผมก็จะเริ่มตอนที่ 165 เรื่องราวมันก็จะเริ่มประมาณหลังจากที่ริมุรุได้ทำการวิวัฒนาการแล้วนะครับ จากเนื้อหาที่ผมลองอ่านดูมันจะมีของ light novel อยู่ประมาณ 50% นะครับ แล้วก็ปรับปนมาของคนแต่งเสริมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะเป็นยังไงก็มาลองฟังกันเลยดีกว่านะครับ ตอนที่ 165 เกียร์ที่ควบคุมไม่ได้ ข่าวคราวของความพ่ายแพ้ของกองทัพจักรวรรดิก็ยังไปไม่ถึงจักรวรรดิอย่างไรก็ตามสำหรับพลเมืองของเอ็มไพร์แล้ว การที่ไม่รู้มันก็จะเป็นความสุขทหารของจักรวรรดิที่ออกไปบุกรุกมหาพงไพรแห่งจูล่ากล่าวในหนึ่งก็คือครอบครัวอันเป็นที่รักของพวกเขา ถูกสังหารโดยไม่ทราบวิธีการบางอย่าง ด้วยกำลังรบที่เกือบจะถึง1 ล้าน ที่แข็งแกร่งพวกเขาไม่ได้จินตนาการถึงความเป็นไปได้ของความพ่ายแพ้เหล่าพลเมืองเชื่อกันว่าพวกเขาจะบรรลุความปรารถนาอันแรงกล้าของจักรวรรดิในการพิชิตนานาประเทศฝั่งตะวันตกอย่างแน่นอน พวกเขาไม่เคยสงสัยในตัวจักรพรรดิที่จะรวบรวมดินแดนในวันหนึ่ง ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่โชคไม่ดีนักในป่าใหญ่จูล่ามังกรมารเวอร์เดล่ากำลังอ่อนแอลงไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ การบุกรุกของกองทัพจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้เริ่มขึ้นในที่สุด สิ่งเหล่านี้ก็เป็นความคิดของประชาชนทั่วไป ไม่มีใครคาดหวังว่าพวกเขาจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากกับประสบการณ์กับความพ่ายแพ้ ไม่มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่เลย และพวกเขาก็ไม่เคยไปถึงประเทศฝั่งตะวันตก และทั้งหมดก็ได้พังพินาศในมหาพงไพรแห่งจูล่า ไม่มีวิญญาณดวงใดที่สามารถจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ได้ หลังจากที่โยกิได้รับรายงานเขาก็ได้ยิ้มแย่ออกมา หากว่าใช้พลังที่แข็งแกร่งเกือบ1 ล้านคน พวกเขาก็อาจจะมีโอกาสกำจัดจอมมารลิเมอรูแต่คิดว่ามันก็เป็นการทำลายล้างโดยสิ้นเชิง และโยกิก็ได้คาดเดาแผนการรบเอาไว้ว่า ผลก็คือกองทัพของริโมรุทุกคนจะถูกสังหารโดยไม่มีข้อยกเว้น และจอมมารริโมรุก็จะจากไป และกองทัพของจักรวรรดิที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส นั่นก็จะเป็นสถานการณ์ในอุดมคติที่โยกิได้คาดหวังเอาไว้ สถานการณ์ที่เหมาะสมที่สุดต่อไปก็คือ จอมมารริโมรุกองทัพจักรวรรดิพวกเขาก็จะได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กันและกัน หากทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยความทุกข์ทรมานจากสาเหตุสำคัญ โยกิก็จะได้ใช้เวลาตามแผนการที่วางเอาไว้ และเขาก็จะทำการรัฐประหารก่อนที่กองทัพจักรวรรดิจะได้รับบาดเจ็บกลับคืนมา จากนั้นเขาก็จะหลอมรวมกับกองกำลังที่ติดอาวุธที่กลับมาเพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และในขณะที่เขาชะงักในขณะที่ฟื้นตัวจากความเสียหายที่เกิดจากจอมารริมารุเขาก็จะใช้เวลานี้เพื่อยึดอาณาจักรไว้ในกำมือของเขา เมื่อโยกิได้เปิดม่านและมองเข้าไปข้างใน มีเพียงแต่จอมารที่แทบจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เท่านั้น แต่ก็ยังเป็นการเหยียบย่ำอยู่ข้างเดียวด้วยซ้ำ แม้ว่าโยกิจะไม่ได้สูญเสียกองกำลังของตนเองไป แต่ชิ้นส่วนของเกมที่เขาสามารถใช้ได้มันก็ได้ลุกเป็นไฟ มันก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือกองกำลังของจอมารริมารุได้เติบโตขึ้นมากเพียงใด และต่อมาโยกิก็พูดว่า ไม่น่าเชื่อ ที่คิดว่าเขาจะทำลายกองทัพใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างง่ายดาย พอได้ยินโยกิพูดเช่นนั้นคางาริก็ได้พูดว่า พอได้ยินโยกิพูดเช่นนั้นคากาลิก็ได้พูดว่า ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆค่ะ ถ้าเป็นกองทัพขนาดนั้น มันก็คงจะแข็งแกร่งพอที่จะสามารถต่อกรกับจอมมารสามตนได้ พอได้ยินคากาลิพูดเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าไม่ ถ้าเทียบกับศิษย์มหาจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ในยุคของคุณ ออกตาแกรมในยุคปัจจุบันนั้นก็ค่อนข้างจะพิเศษ ยกตัวอย่างเช่นเลออน แม้ว่าเขาจะซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา เขาก็ยังคงมีความสามารถในการต่อสู้ ของกองอัศวินเวทมนต์ แม้แต่แม่ริมที่โด่งดังในเรื่องของการไม่มีลูกน้องก็ยังได้รับคาเลออนและเฟ สองอดีตจอมมารได้มาเป็นลูกน้องของเธอ นอกจากนี้ก็ยังมีจอมมารที่รวบรวมดินแดนและตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ปกครองของป่าใหญ่แห่งจูล่า แน่นอนว่ามีกีที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่เคียงข้าง ดากูริวและลูเมนัสที่ขนานนามกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดพร้อมกับกองกำลังของพวกเขาเอง และต่อมาคางาริก็ได้พูดว่า จริงด้วยเนอะ แม้ว่าในตอนแรกคากาลีต้องการที่จะหักล้างความคิดของโยกิ แต่โยกิก็แสดงท่าทางมั่นใจหลังจากที่ได้ยินคำอธิบาย และมันก็เป็นความจริงที่สถานการณ์มันแตกต่างกันไปมาก เมื่อเทียบเท่ากับตอนที่คางาริเป็นจอมมาร แม้ว่าจะมีศักยภาพการต่อสู้ พวกเขาถูกโค่นในระหว่างการต่อสู้กับเหล่าเทวทูต ดากูริวและลูเมนาก็แสดงพลังที่ไร้สาระบางอย่าง แต่สำหรับจอมมารหน้าใหม่อื่นๆ แม้ว่าพวกเขาจะรวบรวมผู้ใต้บังคับบัญชาในระดับหนึ่ง การเอาชีวิตรอดก็ยังคงเป็นปัญหาที่สิ้นหวัง และนี่ก็เป็นกรณีเดียวกันกับคากาลิหรือว่าคาเลออนและเฟ ที่สำคัญกว่านั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเพิ่มจำนวนผู้ใต้บังคับบัญชา มันก็เห็นได้ชัดจากความล้มเหลวของเคแมน และสำหรับผู้ที่มีความแข็งแกร่งเกินเกณฑ์มาตรฐาน ความแข็งแกร่งของกองทัพในจำนวนนั้นก็ไม่มีจุดหมายต่อพวกเขา หากมีคำถามอยู่หนึ่งข้อมันก็น่าจะมีทหารผ่านศึกที่แข็งแกร่งบางคนที่มีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งอยู่ที่ไหนสักแห่งท่ามกลางกองทหารเกาะ ทำไมพวกเขาไม่เล่นกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างกระฉับกระเฉงก็อธิบายไม่ได้แต่ดูเหมือนว่าจอมมารริโมรุเองก็ไม่ได้ลงมือแต่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่ทำลายล้างกองทัพของจักรวรรดิตามคำอธิบายของมีซ่าที่ดูซีดเซียวเธอกลัวว่าอสูรระดับจอมมารจะเข้าร่วมภายใต้กองบังคับบัญชาของจอมมารด้วยกันพวกเขาก็เป็นเหมือนราชาแห่งปีศาจสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดแต่ว่าพวกเขาก็ติดตามจอมมารปีศาจเพียงแค่ตนเดียวนี่ก็คือสิ่งที่เหนือจินตนาการของคากาลิและคากาลิก็เชื่อว่าคนเดียวที่สามารถทำในสิ่งนี้ได้มีเพียงแค่ลอร์ดแห่งความมืดกีคิมสันสีแดงแห่งจุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่เข้ามาในความคิดของเธอ และต่อมายูกิก็ได้พูดอีกว่าอย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆก็มีความน่าสนใจอย่างแน่นอนปัจจุบันกองทัพของจักรวรรดิได้เริ่มทำสงครามสองหน้ากับจอมมารลูมินัส และความพ่ายแพ้ของคาลิกิโลก็ยังไม่ได้ถูกส่งออกไป และกองกำลังของสัตว์อสูรของกาดิมและ เรือเหาะของกาดิมก็กำลังเคลื่อนตัวไปทางเหนือ การป้องกันเมืองหลวงก็เหลือเพียงแค่กองกำลังผสม กล่าวอีกในหนึ่งถ้าฉันจะทำฉันก็สามารถคว้าหัวใจของจักรพรรดิเอาไว้ในกำมือได้ หากว่าเราไม่จำเป็นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการกลับมาของกองกำลังติดอาวุธ เรามาเริ่มปฏิบัติการทางการทหารของพวกเราด้วยความอลังการกันดีกว่า พอในเช่นนั้นคากาลิก็ได้พูดว่ากล่าวในหนึ่งก็คือเราก็แค่ตัดหัวของจักรพรรดิในยามที่เขาหลับอะไรแบบนั้นน่ะเหรอ พอในเช่นนั้นโยกิก็ตอบว่าใช่ถูกต้องนั่นคือการรัฐประหารคำพูดของโยกิเหล่านี้ก็ทำให้คากาลิได้ยิ้มอย่างสงสัย ในการทำให้เกิดความโกลาหลแก่โลกใบนี้ก็เป็นความปรารถนาของคากาลิ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่ได้เป็นไปตามที่โยกิคาดการเอาไว้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีหรือจะมากกว่านี้มันก็เป็นโอกาสที่จะสามารถยึดครองจักรวรรดิได้แผนการก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาแม้แต่ความล้มเหลวก็ถูกนำมาพิจารณา โยกิก็รู้ดีถึงเรื่องนั้นและเขาก็ส่งผล ให้มีกำไรไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยทั่วไปแล้วหมายถึงการแสวงหาผลกำไรในสิ่งที่หมายถึงคนที่มีความโลภที่สามารถทำเช่นนั้นได้และต่อมาคากาลิก็ได้พูดว่าเข้าใจแล้วงั้นฉันจะไปเตรียมตัวนะคะเมื่อพูดอย่างนั้นคากาลิก็ได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง และเธอก็คิดว่าทุกอย่างมันจะยุ่งยากมากขึ้น และเธอก็คิดขณะที่เธอกำลังยิ้มที่มุมฝีปาก ใบหน้าของเธอก็ราวกับว่ากระหายเลือด และโศกนาฏกรรมที่จะมากขึ้นกับเปื้อนด้วยความชั่วร้าย เมื่อมองดูคาการีเดินออกไปยูกิก็ได้ครุ่นคิดอยู่ลึกๆ แม้ว่าจะคิดว่าการเติบโตของจอมมารริโมรุนั้นอยู่นอกเหนือความคาดหมายของเขาเอง แต่ตอนนี้เขาก็ได้ทิ้งเรื่องนี้เอาไว้ ในตอนนี้ยูกิก็ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจน ถึงความพ่ายแพ้ของกองทัพจักรวรรดินอกจากนี้เขาก็ยังยืนยันถึงการเติบโตที่ไร้สาระของกองทหารของจอมมารริโมรุหากเป็นกรณีนี้เขาก็ทำได้ เพียงแค่การคาดเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น และยูกิก็ได้พึมพำว่าเขาจะเคลื่อนไหว การดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็จะไม่มองข้ามสิ่งนี้อย่างแน่นอน การล่มสลายของกองทัพจักรวรรดิไม่ใช่ปัญหา ค่อนข้างจะเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาต้องการ หากเป็นการส่งจอมมารริโมรุไปที่หลุมศพของเขา ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำยูกิเขาก็พอใจทั้งนั้น และต่อมายูกิก็พูดว่า แล้วตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณริโมรุซัง ฉันก็อยากจะดูว่าคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหน ก็คงจะวิเศษมากหากว่าเรื่องนี้จบลงด้วยการทำลายล้างซึ่งกันและกัน อย่างน้อยถ้ากีสามารถกำจัดริโมรุได้ มันก็จะมีปัญหาน้อยกว่าหนึ่งที่ต้องจัดการ และหากจอมมารริโมรุสามารถจัดการกับกีในขบวนการนี้ได้มันจะดีมาก ถ้าหากความแข็งแกร่งของพวกเขาแข็งแกร่งขนาดนี้ กีคิมสันก็จะต้องเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน และสิ่งต่างๆก็ได้ก้าวไปยังข้างหน้าถึงขั้นตอนดังกล่าวแล้ว จนถึงตอนนี้แผนการก็ยังคงอยู่ในการติดตาม โดยมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และแผนการก็สามารถดำเนินต่อไปได้โดยไม่มีปัญหา โยกิก็ได้มองไปที่โคเอที่ไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของเขาและยิ้มเล็กน้อย มันเหลืออยู่2คำสั่ง3ศัตรูที่จะเอาชนะ หากว่าพวกเขาสองคนสามารถโจมตีซึ่งกันและกันได้ ความปรารถนาของโยกิก็จะเป็นจริงได้ โดยไม่ต้องทำให้ทรัพยากรการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของเขาต้องเสียหาย แม้ว่าสิ่งต่างๆจะเบี่ยงเบนไปจากความหวังของโยกิ แต่มันก็ยังคงเดินหน้าไปอย่างราบรื่น และโยกิก็ได้คิดอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแผนการในอนาคตด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง อย่างไรก็ตามการตีความหมายทุกสถานการณ์ก็เป็นงานที่ยาก การปรับเปลี่ยนเกียร์ที่หมุนนอกจากการควบคุมมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ สิ่งต่างๆก็ได้หลุดพ้นจากมือของโยกิไปแล้วและเริ่มเดินหน้าไปในทิศทางที่ไม่คาดฝัน และต่อมาบทก็ตัดมาที่เมซ่า หลังจากที่รายงานต่อโยกิเสร็จแล้วเมซ่าก็ได้เริ่มเตรียมการที่จะออกจากเมืองหลวงอย่างรวดเร็ว ในฐานะสมาชิกของกองทัพ การละทิ้งหน้าที่ต่อหน้าศัตรูก็เป็นความผิดฐานะทรยศหรือว่าการหลบหนี เธอได้ตัวตนนี้มาเป็นตัวปลอม แต่มันก็จะนำไปสู่สิ่งนี้ และมันก็เป็นตำแหน่งที่เธอได้รับจากความยากลำบากมากมาย และถึงกระนั้นพวกเขาก็ได้กลายเป็นกุญแจในมือของเธอ ในฐานะหัวหน้าขององค์กรใต้ดินคิวเวลอสเธอก็ไม่มีความกังวลใจเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องวิ่ง องค์กรที่มีรากฐานจากแต่ละประเทศอย่างสมาคมอิสระ จะต้องมีสมาชิกของเซเวรัสซุกซ่อนอยู่อย่างแน่นอน แน่นอนว่ายังมีองค์กรที่คล้ายคลึงกันอยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดิดังนั้น แผนการของเธอจึงอยู่ที่การวางตัวต่ำๆและรอโอกาสที่จะหลบหนีไปทางทิศตะวันตก และเธอก็ได้เข้าใกล้ความสำเร็จของคาลิกิโลเพียงแค่ก้าวเดียวด้วยเสน่ห์ของเธอในฐานะผู้หญิง ด้วยความสามารถอีกเล็กน้อย เธอก็จะยึดอำนาจเหนือกองพลหุ่นจักรกล ถึงแม้ว่าจอมมารที่ดัมลาด้ากลัวจะมีกองทัพ1 ล้าน ถูกใช้อย่างดีก็ไม่มีอะไรต้องกลัวมากนัก ขับไล่จอมมารและพิชิตอาณาประเทศฝั่งตะวันตก จากนั้นการจัดการกับคาลิกิโลให้จมอยู่ในศูนย์กลางมันก็คือความรุ่งโรจน์ในจักรวรรดิ และเธอก็คิดว่าเธอควรจะกลับมาอย่างมีชัย โดยมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้เธอก็กำลังเก็บรวบรวมข้าวของและหลบหนีไปในความมืดทำการบางอย่างเช่น การหลบหนีก็เป็นความอัปยศอันสูงสุด ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะโยกิที่ประเมินจอมมารริโมรุต่ำไป และคาริกิโลก็ไร้ประโยชน์ ดัมลาด้าเขาก็เชื่อฟังโยกิด้วยความกลัว คือต่อไปนี้ผมจะขอเปลี่ยนชื่อของมีซ่าเป็นมิเรนดานะครับ เพราะว่าในเว็บโนเวลเขียนว่ามิเรนดานะครับ แต่มิเรนดาทำเช่นนั้นก็เพราะว่าเธอเห็นว่าโยกิมีประโยชน์ต่อเธอ และมันก็เพียงเพราะว่าโยกิเป็นผู้ก่อตั้งองค์กร เซเวรัส นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมการจัดการเขาถึงมีประโยชน์ เนื่องจากเสน่ห์ของผู้หญิงของเธอไม่ได้ผล เธอจึงต้องปฏิบัติตามคำสั่งของโยกิ ไม่ว่าในกรณีใดณ ปัจจุบันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการออกไปจากที่นี่ หลังจากที่เสร็จสิ้นการรายงานของเธอ เธอก็ได้รับอนุญาตให้หลบหนี เธอก็ควรจะหาที่หลบภัยก่อนที่จะคิดถึงเรื่องที่ไร้สาระ เมื่อคิดอย่างนั้นมิเรนดาจึงได้จัดข้าวของของเธอทั้งหมดลงในกระเป๋า และหนีออกจากบ้านของเธอไปยังเมืองหลวง ในยามค่ำคืนพร้อมกับความมืดมิดเป็นผ้าห่อศพของเธอ ในความมืดของเมืองหลวง ต้องขอบคุณประโยชน์ของอารยธรรมทางวิทยาศาสตร์ โคมไฟของถนนจึงได้ถูกนำมาใช้แทนโคมไฟจากตะเกียง อย่างไรก็ตามพวกมันก็ไม่ได้ส่องสว่างทุกซอกทุกมุม เนื่องจากเมืองหลวงของจักรวรรดิอยู่ระหว่างการพัฒนา และการปัดเป่าความมืดมิดทั้งหมดก็เป็นเรื่องในอนาคต ในความมืดมิดของเมืองหลวงมิเรนดาก็ได้เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ แม้ว่าจะด้อยกว่าเวก้าและดัมลาดา เนื่องจากเป็นหัวหน้าของมิเรนดามีความสามารถระดับหนึ่ง แม้ว่าจะคิดว่าเธอกำลังจะหลบหนีอย่างลับๆล่อๆมิเรนดาก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องวิตกกังวลอะไรมาก แต่นั่นก็นำไปสู่ความล้มเหลว และมันก็ไม่ได้เกิดจากความประมาทของมิเรนดาแต่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในทิศทางของมิเรนดา ถ้ามิเรนดาได้ทิ้งทรัพย์สินของเธอและออกจากเมืองหลวงให้เร็วที่สุด บางทีเธอก็อาจจะหลบหนีบุคคลนั้นได้ อย่างไรก็ตามความมั่นใจของเธอในฐานะหัวหน้าก็ได้กลายมาเป็นความหายนะของมิเรนดาเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นก็คือทัศยะคอนโด ใครบางคนจากสำนักหน่วยข่าวกรอง เขาก็เป็นคนลึกลับที่ไม่รู้จักตัวตนที่ทุกอย่างได้เกี่ยวข้องกับความมืดมิดของเมืองหลวง และคอนโดก็ได้ถามว่าคุณมีแผนที่จะไปที่ไหนตอนดึกๆแบบนี้พอในเช่นนั้นมิเรนดาก็ตอบว่าอะไรทำไมเป็นผู้หมวดคอนโด จู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอก็บอกให้เธอหยุด และมิเรนดาก็ได้ซ่อนอารมณ์ที่สับสนวุ่นวายของเธอเอาไว้ และเผยให้เห็นส่วนหน้าอันสงบเสงี่ยม อย่างไรก็ตามเธอก็สัมผัสได้ถึงสิ่งรอบๆตัวเธออย่างระมัดระวัง โดยยืนยันว่าทัศยะมีอยู่คนเดียว ไม่มีบุคคลอื่นหรือว่าการปรากฏตัวในบริเวณใกล้เคียง หลังจากที่ยืนยันว่าคอนโดก็มาคนเดียวแล้วเธอก็ได้โล่งใจ การมาที่นี่คนเดียวก็เหมือนจะบอกกับมิเรนดาว่าได้โปรดฆ่าฉันที แต่ถ้ารู้ว่าเธอจะหนีต่อหน้าศัตรูไปยังกองบัญชาการของกองบัญชาการ มันก็จะเป็นปัญหาเมื่อพวกเขาเริ่มส่งผู้คนไล่ตามเธอ ถ้าเธอหนีไปยังทิศทางตะวันตก เธอก็จะตกเป็นเป้าหมายของสายลับ และเธอก็น่าจะรอดพ้นจากความกลัวที่จะถูกลอบสังหารทุกวัน ในกรณีนี้มิเรนดาก็ต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้ความจริง และเธอก็กลัวว่ากฤษณะก็อาจจะใช้เวทมนต์ถ่ายทอดสถานการณ์ อย่างไรก็ตามมันก็ดูเหมือนว่าการละทิ้งของเธอจะไม่ได้รับรายงานถึงความคิดของมิเรนดา และเธอก็สรุปว่าเนื่องจากมีการรายงานข่าวการทำลายล้างของกองทัพจักรวรรดิโดยสมบูรณ์ การป้องกันของจักรวรรดิจึงต้องมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่ง มิเรนดาก็เข้าใจในเรื่องนี้ ด้วยเหตุนี้มันจึงวิ่งเข้าหาผู้ชายที่มีปัญหามากที่สุดในหน่วยข่าวกรอง แต่ก็ไม่มีวี่แววของการเสริมกำลังเข้ามา ถ้าเธอกำจัดคอนโดตอนนี้ การหลบหนีจากเมืองหลวงก็จะง่ายขึ้น มิเรนดาจึงได้ตัดสินใจในทันที และมิเรนดาก็ไม่รู้ว่าคอนโดมองเธออย่างไร แต่เธอก็ได้ตัดสินใจว่าจะต้องถอนรากถอนโคนตาชั่งแห่งความอันตราย กล่าวอีกในหนึ่งก็คือเธอได้ตัดสินใจที่จะฆ่าคอนโด และต่อมาคอนโดก็พูดว่าคุณก็เป็นกัปตันทีมของคาริกิเลโอที่ปรึกษามิเรนดาใช่ไหม ทำไมคุณถึงได้กลับมายังเมืองหลวงในช่วงเวลาการต่อสู้ ในการตอบคำถามอย่างจริงจังของคอนโด มิเรนดาก็ตอบว่าฉันกลัวมากและทอคอนโด อันที่จริงฉันก็ได้รับคำสั่งจากคาริกิเลโอ และกลับไปยังเมืองหลวง มิเรนดาก็ได้เดินเข้าหาคอนโดขณะที่ตอบกลับและซุกเข้าไปที่อกของคอนโดและเธอก็ได้ใช้เสน่ห์ของเธออย่างเต็มที่เพื่อที่จะดึงดูดผู้ชายด้วยวิธีการเสน่หาแบบปกติของเธอด้วยมันก็เป็นคำสาปน้ำหอมและภาพลวงตาเธอก็จะบั่นทอนความคิดของคู่ต่อสู้ในขณะที่มีอำนาจเหนือพวกเขาและเธอก็ยังใช้คาถาพวกนี้กับคอลิกิโออยู่หลายครั้งในขณะที่เขาโอบกอดเธอและในไม่ช้าเธอก็จะสามารถเอานิ้วก้อยมาพันเอาไว้โดยไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นทำไมพวกเขาถึงได้ฟังเธอโดยที่ไม่ได้ใช้คำสาปและภาพลวงตาของเธอแม้แต่ผู้ชายผู้เป็นหัวหน้าของกองกำลังทหารก็ไม่ตรงกับคาถาของมิเรนดาแต่ร้อยโทคอนโดก็ไม่สามารถต้านทานได้มิเรนดาก็มั่นใจและวางมือโอบกอดหลังของคอนโด และเธอก็ได้บี้หน้าอกที่เย้ายวนของเธอบนตัวของคอนโดในขณะที่ ดึงดูดเสน่หาของเธอและเธอก็รอให้คอนโดผ่อนคลายเมื่อเธอรู้สึกว่าการปรากฏตัวของคอนโดได้คลายลงและเธอก็คิดในใจว่าเฮ้อฉันก็คิดว่าเขาเป็นคนที่จริงจังแต่นั่นมันก็ง่ายมากเธอก็ได้ยิ้มเยอะอยู่ในใจเอาล่ะโอบกอดของฉันอย่างที่เธอต้องการเมื่อคุณได้กลายเป็นเชลยของฉันแล้วนั่นคือความคิดสุดท้ายของมิเรนดาคอนโดก็ได้ซ่อนปืนพกขนาดเล็กที่เขายิงใส่มิเรนดาในขมับของเธอโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนท่าทางและเขาก็ได้รับสติปัญญาแล้วหากต้องการจะอ่านใจของเป้าหมายการสัมผัสทางกายภาพมันก็คือทักษะพิเศษของผู้อ่านความตั้งใจของโยกิวัตถุประสงค์ของมิเรนดาและแม้แต่ความจริงที่ว่าไม่มีผู้รอดชีวิตในกองทัพจักรวรรดิหากต้องการที่จะอ่านทั้งหมดนี่ต้องใช้เวลาน้อยกว่า1 นาที และแม้ว่าจะอ่านข้อมูลทั้งหมดนั้นแล้วแต่การแสดงออกของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงด้วยหน้าตาที่ไม่ได้สนใจ และคอนโดก็ได้พูดว่าการก่อรัฐประหารโง่แค่ไหนและเขาก็ได้พึมพำเช่นนั้นจากนั้นคอนโดก็ได้เหลือบไปมองที่ศพและจากไปต่อมาสมาชิกของหน่วยข่าวกรองก็ได้รับการจัดการศพของมิเรนดาโดยที่ไม่ได้เหลือร่องรอยเอาไว้ ค่ำคืนของเมืองหลวงนั้นก็ลึกลับและมืดมิด และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ยังคงถูกฝังเอาไว้อยู่ในความมืดและต่อมาบทก็ตัดมาที่กีกีก็ได้หัวเราะอย่างไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งใดและเขาก็ได้ลุกขึ้นยืนและเขาก็ได้รับรายงานที่น่ามหัศจรรย์ดีโน่เขาได้ส่งดีโน่ไปสอดแนมการเคลื่อนไหวของจอมารริมุรุจอมารหน้าใหม่แต่เขาก็มีประโยชน์อย่างไม่ได้คาดคิดและมันก็หายากสำหรับจอมารดีโน่ และก่อนหน้านี้ดีโน่ก็ได้พูดกับกีว่าฉันโดนไล่ออกมาจากดินแดนของดากูริวก็เลยอยากจะไปอยู่กับริโมรุแทน นายช่วยฉันเขียนจดหมายแนะนำตัวหน่อยได้ไหม ที่จะมาพูดอย่างนั้นจริงๆเมื่อคิดว่าดีโน่ขี้เกียจและเคลื่อนไหวตามเจตจำนงเสรีของเขาเอง นี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นมากว่าพันปีแล้ว ระหว่างการต่อสู้กับเหล่าเทวทูตมีอยู่หลายครั้งที่กีเขาได้ร่วมมือกับดีโน่เพื่อที่ต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีปัญหาไม่มีความทรงจำอื่นใดนอกจากนั้นและตอนนั้นจีก็ได้ตอบกับดีโน่ว่า ถ้ามีอะไรรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกลงไหม การสนิทสนมกับผู้คนมากเกินไปก็คือวิธีที่ดีโน่ม้วนตัวสำหรับผู้ชายอย่างกีที่แข็งแกร่งที่สุดเขาก็ไม่ได้ต้องการสายลับเป็นพิเศษแต่มันก็น่ารำคาญที่จะให้เขาอยู่ที่นี่ที่นี่หมายถึงที่อาศัยอยู่ของกี หากไม่นับกีเวลซาร์ก็คงจะไม่เห็นด้วย เวลซาร์ก็เป็นพี่สาวที่เย็นชาของวูดาร่า และหากจัดการไม่ดีดีโน่ก็อาจจะถูกเธอฆ่าด้วยซ้ำคนเดียวที่เวลซาร์ยอมรับก็คือ เลออนคนเดียว และมันก็ไม่น่าตื่นเต้นที่จะสูญเสียเบี้ยอันมีค่าดังนั้นจีจึงได้ตัดสินใจที่จะเขียนจดหมายแนะนำตัวแบบง่ายๆแต่มันก็มีรายงานจากดีโน่มีจอมมารหลายคนเข้าร่วมเป็นลูกน้องของจอมมารริโมรุ และกองทัพจักรวรรดิซึ่งประกอบด้วยทหารเกือบล้านนายก็ได้ถูกสังหารหมู่ดีโน่ก็ได้กล่าวอย่างนั้นและเห็นได้ชัดว่ามันผิดปกติ โลกก็ยอมรับว่าตัวกีเองและลูลาล่าเป็นผู้เล่นหมากรุกในเกมครอบครองนี้แต่มันก็มีความผิดปกติที่ขัดแย้งความสมดุลนี้มนุษย์กับลูลาล่าสัตว์ประหลาดต่อกีแต่ละคนก็มีความเป็นเจ้าของของตัวเองและแต่ละคนก็มีประเภทมังกรเพียงแค่ตัวตนเดียวในฐานะหุ้นส่วนโดยคนสุดท้ายวูโดล่าก็เป็นเป้าหมายฟรีสำหรับทุกคนที่จะเพิ่มกำลังรบความตื่นเต้นให้กับเกม แล้วก็ยังมีเบเกอร์บาลาสอยู่อีกอันนอกจากเหนือจากวูโดล่าที่เกิดขึ้นมาผิดปกติโชคดีที่ความเกี่ยวข้องนั้นเหมือนกับตนเองจอมมารและในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดรองมาจากเมลิมและตัวเขาเองจอมมารที่มีทักษะขั้นสูงสุด ราชาแห่งตะกะเบเซบิลลิมารุ มันต้องถูกรวมเอาไว้ข้างตัวของเขา ไม่ว่าราคามันจะแพงแค่ไหนมันก็ต้องกลายเป็นเบี้ยของเขาดูเหมือนว่าเวลาที่จะรอให้มันเติบโตไม่จำเป็นอีกต่อไป ถ้าลูดาร่าทำลายลิมารุมันก็จะถูกทิ้งเอาไว้แต่สถานการณ์มันก็ไม่ง่ายนักถ้าร่วมมือกับทุกอย่างมันก็จะดีถ้าไม่เขาก็จะบดขยี้และการพบปะอีกฝ่ายหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นความคิดที่ดีและจีจึงได้คิด แล้วผู้ชายคนนั้นก็ได้เริ่มลงมือทำและต่อมาเวลซาร์ก็พูดว่าอะไรนั่นฟังดูไม่สนุกเหรอ พอดีเช่นนั้นจีก็ได้พยักหน้าให้กับคำถามของเวลซาร์และจีก็พูดว่า เธออยากจะมาด้วยกันหรือ กีก็ได้ถามเวลซาร์กลับไป ในตาสีฟ้าเพชรเปล่งประกายและยิบระยับของเวลซาร์ก็ได้จ้องมองมาที่กี และเวลซาร์ก็พูดว่าใช่แน่นอน เป็นเวลานานแล้วที่ฉันไม่ได้ไปพบกับน้องชายของฉันในครั้งสุดท้าย รอยยิ้มที่เย็นเยียบก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ดังนั้นจึงได้ตัดสินใจได้ และทั้งสองคนก็ได้ออกมาจากปราสาทชิโรโคลีที่อยู่ใกล้เคียงอย่างง่ายดายและบินไปในดินแดนแห่งพายุหิมะที่โหมกระหน่ำด้วยความหนาวเย็นเผด็จการทั้งสองก็ได้บินโดยมุ่งหน้าไปที่ประเทศของเหล่ามอนเตอร์สหพันธ์จูราเทมเพส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 165 หลังจากที่ทำไปถึงตอนปัจจุบันผมก็จะไปเริ่มทำตั้งแต่เล่มหนึ่งให้นะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆได้ฟังจากคลิปนี้นะครับ มันมีส่วนที่ผู้แต่งเขาได้แต่งเพิ่มขึ้นมาจาก light novel นะครับ และมันก็มีบางส่วนที่สนุกอยู่บ้าง แล้วผมจะทำใหม่นะครับ ถ้าจบไปยังตอนที่ปัจจุบันแล้ว แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ